สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ได้ทำการโคจรยกย้ายมาเป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีกรกฎ นั่นก็คืออยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาค่ะและการมาของดาวพระพฤหัสบดีในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ทำมุมสัมพันธ์กับดาวพระเกตและทำมุมสัมพันธ์กันกับดาวมฤตยูค่ะ ดังนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นต่อดวงชะตาค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องแย่เรื่องเสียหายอะไรนะ แต่ในบางเหตุการณ์มันก็จะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังอยู่ไม่น้อยค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะ เราไปพิเคราะห์พิจารณากันเลยค่ะว่าเรื่องแปลกหรือว่าเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะได้ประสบพบเจอนั้นมีเรื่องอะไรบ้างค่ะ ประการแรกเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนกดุมภะได้ทำการโคจรมาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะที่คุณจะได้โอกาสใหญ่จากแดนไกล ซึ่งเป็นโอกาสที่เข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวค่ะ โดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นช่วงที่โลกภายนอกนั้นจะเรียกหาคุณ เป็นช่วงที่คุณจะโด่งดัง คุณจะได้รับข้อเสนอจากต่างถิ่นต่างจังหวัด หรือแม้แต่ต่างแดนต่างประเทศ แบบที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะชาวลัคนาราศีพิจิก มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับงานใหม่ ได้รับมอบหมายให้ทำตำแหน่งใหม่ โดยที่คุณนั้นไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้รู้แนวโน้มมาก่อนนะคะหรือว่าไม่ได้มีสัญญาณอะไรมาบอกคุณก่อนนะกลับกลายเป็นว่าอยู่ๆหัวหน้าก็มาบอกเลยว่าคุณจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่นี้นะ คุณจะได้เลื่อนขั้นไปตำแหน่งนี้นะ คุณจะได้ย้ายสาขาไปเป็นผู้จัดการที่ตรงนั้นตรงนี้นะ คือมันเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นโอกาสใหญ่ที่จะได้มาแบบที่คุณไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะได้รับข่าวเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะว่าได้ไปเรียนต่อต่างจังหวัดมหาวิทยาลัยนั้นเรียกตัวไป หรืออาจจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศ โดยที่คุณไม่ได้คิดเลยว่าคุณจะมีโอกาสได้ไป บางคนได้รับทุนการศึกษา บางคนมีโอกาสได้ทุนไปเรียนต่อ ไปไปอบรมระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันอาจจะเกิดจากเหตุบังเอิญเล็กๆ เช่นจากข้อความหนึ่งข้อความจากการพูดคุย หรือจากการโพสต์โพสต์โซเชียลนะคะ มันก็เป็นแรงกระตุ้นทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆเหล่านี้ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว และเป็นดาวที่เป็นตัวแทนของครู เป็นตัวแทนของอาจารย์ เพราะฉะนั้นจะส่งเสริมให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิก มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งด้านโอกาสจากแดนไกล หรือมีบางเหตุการณ์บางเรื่องบางราวที่เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ตั้งใจ อย่างเช่นมีโอกาสแบบฟ้าผ่าหรือมีจังหวะพลิกในเสี้ยววินาทีอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะในบางช่วงบางตอนคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนตามที่คุณวางแผนเอาไว้แต่โอกาสเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์เข้ามาแบบบังเอิญมันอาจจะเริ่มต้นจากการพูดคุยเล็กๆในวงสนทนาเล็กๆแต่อาจจะกลับกลายเป็นเส้นทางใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปได้ก็ได้ค่ะ ประการต่อมานะคะชาวลัคนาราศีพิจิกประการที่สองสิ่งที่คุณเคยมั่นใจสิ่งที่คุณเคยคิดว่ามันแน่นอนสิ่งที่คุณเคยคิดว่ามันมั่นคงมันอาจจะไม่ได้มั่นคงก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวมฤตยูที่ทำมุมสัมพันธ์กันกับดาวพระพฤหัสบดีบางคนนะคะคิดว่างานที่ตัวเองทำอยู่ตอนนี้มีความแน่นอนมีความมั่นคงทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วฉันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรได้ล่ะก็ทำที่นี่แหละจนกว่าจะเกษียณเลยแต่สุดท้ายมันอาจจะมีข่าวร้ายเกิดขึ้นนะสุดท้ายมันมีเกณฑ์ที่จะถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกคุณอาจจะต้องออกจากงานอย่างกระทันหันคุณอาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงสิ่งที่คุณคิดว่ามันแน่นอนมันมั่นคงก็มีเกณฑ์ที่จะไม่แน่นอนมีเกณฑ์ที่จะไม่มั่นคงเจอกับคนที่มาทำร้ายคุณเจอกับคนที่คอยกลั่นแกล้งรังแกหรือเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้คุณทนทำอยู่ต่อไม่ได้แล้วเลยต้องเป็นการตัดสินใจเพื่อที่จะหางานใหม่เลยนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะต้องมาเป็นนายตัวเองออกมาทำธุรกิจกิจการซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่คุณเคยคิดว่ามันแน่นอนมั่นคงจากสิ่งที่คุณมั่นใจมันก็อาจจะไม่แน่นอนไม่มั่นคงแล้วก็ได้แต่การที่ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ออกจากที่เก่าแล้วมาเริ่มที่ใหม่มันอาจจะเป็นโอกาสใหญ่สำหรับคุณอย่างที่สมัยได้พูดข้อหนึ่งไปก็ได้นะคะคือมีเกณฑ์ได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วอาจจะต่อยอดจนกลายเป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ของคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมีหลายเรื่องหลายราวค่ะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเคยคิดว่ามันแน่นอนอย่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะมั่นคงและแน่นอนเสมอไปอะไรที่แน่นอนมันก็อาจจะกลายเป็นความไม่แน่นอนได้นั่นเองนะคะ สำหรับประการที่สามค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคะผลงานหรือสิ่งที่คุณเคยสร้างไว้มันมีโอกาสที่จะถูกผลักดันขึ้นสู่แสงสปอตไลท์แบบที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวดีเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะชาวพิจิกจำนวนมากอาจจะได้เจอกับการยกระดับผลงานโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวค่ะสิ่งที่คุณทำมาตลอดแต่เมื่อก่อนไม่มีใครมองเห็นไม่มีคนเห็นถึงศักยภาพไม่มีคนเห็นถึงคุณค่าไม่มีคนเห็นถึงความสามารถแต่ตอนนี้จะถูกมองเห็นแล้วแสงสปอตไลท์ส่องมายังตัวคุณจะมีคนเห็นถึงผลงานที่เด่นของคุณจะมีคนเห็นถึงความสามารถของคุณผลงานเก่าที่คุณเคยทำไว้มีคนที่ หยิบเอาไปแชร์ หยิบเอาไปโพสต์ เอาไปชื่นชม เอาไปโปรโมท กลับกลายเป็นว่าผลงานเก่าๆที่คุณเคยทำไว้จำนวนมากๆ มันก็เป็นที่ถูกใจของคนหมู่มาก โครงการที่เงียบมานาน กลับกลับถูกพูดถึงอีกครั้ง หรืออาจจะมีคนเห็นศักยภาพของคุณโดยบังเอิญ แล้วผลักดันคุณให้ขึ้นสู่ตำแหน่งใหญ่ โดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงแบบนี้ก็ได้ นี่เป็นโอกาสที่คุณไม่ได้เตรียมตัว แต่ถ้าคุณทำตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณแบบรวดเร็วนะฮะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณทำได้อยู่ให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องมาตลอด มันก็จะเป็นตัวหนุนนำผลักดันชะตาชีวิตของคุณให้ได้ผลสำเร็จนั่นเองค่ะ สมัยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าบางทีความสำเร็จมันไม่จำเป็นต้องวิ่งตามนะ ถ้าถึงเวลาของมันมันจะวิ่งมาหาคุณเอง สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สิ่งที่คุณทำมานานโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังผล ก็จะเริ่มถูกมองเห็นค่ะ แล้วสิ่งที่คนอื่นมองเห็นมันอาจจะไม่ใช่แค่ผลงาน แต่มันคือความตั้งใจที่ซ่อนอยู่ในนั้นด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นสามเรื่องแปลกหรือว่าสามเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อตัวคุณโดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสจากแดนไกล งานจากต่างประเทศ การย้ายงาน โอกาสในการเรียนต่อนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดโลกใหม่ๆ หรือได้เปิดเส้นทางใหม่ๆให้กับชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือบางครั้งบางทีสิ่งที่คุณเคยมั่นใจมันอาจจะไม่ มันอาจจะไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับคุณ สิ่งที่คุณคิดว่ามันแน่นอนจะเลี้ยงชีพได้ด้วยอาชีพนี้แหละ แต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้แน่นอนนะคะ และอย่างไรก็ตามนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืองานเก่าๆ ผลงานเก่าที่คุณเคยทำมาในอดีต มันอาจจะกลับมาตอบแทนหรือว่าให้ประโยชน์คุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ